สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูเต้าหู้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีรสชาติจัดจ้านขึ้นมานิดนึงก็คือคั่วกลิ้งเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ เริ่มจากส่วนผสมแรกเลยนะคะ แน่นอนคือเต้าหู้นะคะนี่ใช้เต้าหู้แผ่นขาวนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วบี้นะคะ บี้ออกงี้ก็จะเป็นก้อนๆลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น เครื่องแกงนะคะ เริ่มจากพริกไทยนะคะ อันนี้มีซีอิ๊วขาว ขมิ้นนะคะ พริกขี้หนูแห้ง ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็เกลือ น้ำตาล ส่วนใหญ่มีกะปิด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่วันนี้นะคะ เดี๋ยวไงไปดูการตำเครื่องแกงเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราจะมาตำเครื่องแกงคั่วกลิ้งนะคะ เริ่มจากนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงว่าปกติเนี่ยเขาจะใส่กะปิกัน แต่วันนี้เราจะไม่ใส่เพราะว่าเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัตินะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ใส่พริกแห้งลงไปก่อนนะคะ ถ้าตำลำบากเนี่ยนะคะ ให้ใส่เกลือเข้าไปนะคะ จะช่วยให้ตำง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องถึงกับเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเครื่องปั่นเนี่ยช่วยปั่นอีกที แต่จุดประสงค์ที่เราตำก่อนเนี่ย เพราะว่า เราอยากจะให้ตัวน้ำมันของในวัตถุดิบแต่ละชนิดมันมีน้ำมันออกมาเราถึงตำก่อนนะคะ แต่เพื่อความละเอียดเราก็จะไปปั่นอีกทีนึง ตามด้วยตะไคร้นะคะนี่เราใส่ตะไคร้ เสร็จแล้วนะคะ ขมิ้น ตัวนี้ที่ทำให้แตกต่างจากเครื่องแกงอื่นๆนะคะ เพราะว่ามัน คั่วกลิ้งมันจะมีสีออกเหลืองๆส้มๆใช่ไหมคะ ก็มาจากขมิ้นเนี่ยแหละค่ะ กระเด็นกระดอนไปบ้างนะคะ ก็เอามือป้องเอาไว้ หอมแดงนะคะ กระเทียมนะคะ บริหารแขนกล้ามขึ้นกัน ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ค่ะนี่เดี๋ยวเราจะตำไปอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วพอมันเริ่ม ทุกอย่างมันเริ่มแหลกๆได้ที่นิดนึงนะคะจะเอาไปปั่นนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนผัด ตัวเต้าหู้คั่วกลิ้งกันค่ะ ค่ะนี่เราก็ตำได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ เอาลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะเครื่องแกง เราก็จะ เอาไปปั่นเพื่อให้เนียนแต่ว่าวันนี้เราดูแล้วแต่คุณผู้ชมนะคะเอาอยากให้เครื่องแกงละเอียดเนียนเนี่ยก็เอาไปปั่นได้แต่ถ้า ลักษณะนี้ก็ได้วันนี้เราจะทำในลักษณะเอาไปผัดอย่างนี้แล้วกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดตัว คั่วกลิ้งเต้าหู้กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่ น้ำมันลงไปในกระทะนะคะเปิดไฟกลางนะคะแล้วก็เริ่มด้วยตักเครื่องแกงที่เราตำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไป ผัดเครื่องแกงกับน้ำมันก่อนนะคะเพราะว่าเราอยากให้ส่วนผสมที่เราตำเมื่อสักครู่สุกนิดนึงก่อน ถ้ามันยังไม่สุกเนี่ยมันก็จะยังมีกลิ่นของ วัตถุดิบที่ยังสดอยู่นะคะเราก็จะผัดให้หอม คุณผู้ชมดูไฟได้นะคะถ้าไฟอ่อนไปก็เพิ่มให้แรงนิดนึงแต่ถ้าไฟแรงก็ ลดลงนี่เราอ่อนไปหน่อยเราก็เลยเพิ่ม ผัดไปนี่นะคะก็เริ่มเห็นนะคะว่าตอนนี้กลิ่นก็จะเริ่มออกนะคะ แล้วก็สีก็จะเปลี่ยนไปอันนี้ก็ดูว่ามัน เริ่มสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ตัวเต้าหู้ที่เรายีไปนะคะ คนคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ สีก็จะออกนะคะสีจากขมิ้นกับพริกที่เราตำเนี่ย ก็ออกเป็นส้มๆ ให้มันเข้ากันถ้าตรงไหนยังขาวๆอยู่ก็ผัดเข้าไปแสดงว่า ยังไม่ทั่วนะคะคลุกให้ทั่วถึงเข้ากัน แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่นิดเดียวนะคะเพราะว่าคั่วกลิ้งมันจะมีรสเผ็ดแล้วก็เค็มๆเราใส่เกลืออีกสักนิดนึง ตอนนี้เราตามด้วย เพิ่มเขียวๆด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ คั่วกลิ้งจะไม่ค่อยมีน้ำนะคะมันก็จะแห้งๆหน่อย สามารถชิมรสดูได้นะคะถ้า ยังอ่อนเค็มก็เพิ่มเค็มได้ทีนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปจัดจานเสิร์ฟกันแล้วกันค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่เราผัดตอนนี้เรามาจัดจานนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คั่วกลิ้งเต้าหู้นะคะเราทานพร้อมกับแตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาวหวังว่าคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้ คิดควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ